นั่นไงเห็นปะ
โอ้เกินไปว่ะแม่
เห็นเอ้า
พี่จะปกป้องพี่อิมเอ้ยพี่จะปกป้องพี่โอปอได้ไงอะอย่างเงี้ยพี่โอปอเลือกเอาแล้วกันอยู่กับพี่ทีมอนาคตไกลนะพี่
เบื่อว่ะ
ใช่อยู่กับพี่ได้ขับแลมโบกินี่ด้วยนะ
โอ้โหดับเบื่อ ลำโบอะไรอะลำโบของเล่นหรือเปล่า
เอ อ
ลำโบ
ถ้าอยู่กับพี่นะ
โอ้โห
ลำโบของเล่นป่ะครับ
เดี๋ยวพี่พาไปแบบไปขโมยมัดแตงไอเนียมขับทุกวันเลย
ดูนะครับยังยืมของเขาอยู่เลยครับ
เป็นไง ยืมอะไรเขาเรียกว่าใช้ด้วยเฉยเข้าใจปะ
แล้ว ไม่เมื่อกี้
ของมันเหลือ
ก็เหมือน
ใช้คำว่าขโมยเลยนะ
ยืม
ทุกคนครับทุกคนเห็นคนนี้ไหมคนที่ชื่อสกาเล่เนี่ยใช่ไหมมาอ่านถูกปะมะสคาเล่นะครับคือคนนี้ทุกคนเป็นผู้หญิงในแคนสาขา3ของ MNJTV นะครับคือน้องเขาเนี่ยแบบหน้าตาน่ารักมากแล้วคนคือแบบสเปคพี่ทีมอะไรเงี้ยน้องเขาเนี่ยมี TikTok ด้วยนะครับคือผมเนี่ยมี TikTok น้องเขาด้วยนะครับแล้วน้องเขาเนี่ยแบบเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะครับและไอ้ฟุกเนี่ยเป็นคนที่พาเขาแคนมานะทุกคนตอนนี้ไอ้ฟุกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหมือนแอบชอบน้องคนนี้อยู่นะครับแล้วก็เล่นกับน้องเขาบ่อยมากๆเลยนะฮะแล้วก็น้องโอปอเนี่ยเป็นพี่ของน้องไปนะครับนะน้องไปเนี่ยเห็นไหมคนที่ผมทำคลิปด้วยวันก่อนนะครับก็คือเขาเป็นน้องของน้องโอปอเนี่ยนะครับทุกคนคือน้องก็หล่อพี่ก็สวยอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแกล้งไอ้ฟุกนะครับโดยการที่จีบน้องโอปอนะครับเรามาดูกันว่าไอ้ฟุกเนี่ยมันจะเผยธาตุแท้หรือเปล่านะครับมันจะบอกความจริงหรือเปล่าว่าแบบมันแอบชอบโอปออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะแบบแย่งมาเลยแบบเอาเป็นแฟนผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดไมค์แล้วก็ไปฟังเสียงน้องเขานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครอยากให้แกล้งไอ้ฟุกอีกเนี่ยนะครับผมขอกำลังใจสัก 3,000 ไลค์นะทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าครับนะเดี๋ยวผมกดเลยแล้วกันเราสวัสดีครับโอปอ
เอ๊ะสวัสดีครับมีอะไรครับ
ได้ข่าวว่าแอบกิ๊กกุกกักกับไอ้นี่เหรอไอ้อะไรไอ้ฟุกเหรอใช่ไหม
อีกูคิดไรกูคิดไรไม่มีไม่มี
อะไรวะอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
เอา เราพี่ได้ข่าวว่าแบบเราสองคนเนี่ยกิ๊กกุกกักกันเหรอ
เอ้ยไม่มี ไม่มีครับ
ไม่มีครับใครกิ๊กกันไม่มี
เอ้ย ไม่มีเหรอเอาอย่างงี้ก็
ไม่มีเลย
โอปอโสดอะดิอย่างงี้โอปอโสดดิใช่ปะ
ไม่ใช่ข่าวเลย ไม่โสดพี่ไม่โสด
อ้าวไม่โสดได้ไงอะฟุกก็เขาบอกเขาไม่ได้อะไรกับมึงอะ
เอาก็ไม่รู้ก็ไม่มีอะไรไง
เอาแล้วคนบอกพี่ว่าแบบพวกเองจีบกันอยู่ยังไงเนี่ยและฟุกก็มีแฟนแล้วนะ
เอ้าฟุงเป็นแฟนแล้วเหรอ
เออมันมีแฟนแล้วนะ
ไม่มี
เอาไม่มีเอายังไงมึงจะมีหรือไม่มีเอาแล้วน้องเมย์อะน้องเมย์คนนั้นอะน้องเมย์อะ
เอามี ไม่มีก็ได้อยากมี
ไม่รู้อย่ามีคน
ไม่ไหวเลย
เอ้ย มันได้เหรอวะฟุกเป็นคนแบบนี้เหรอวะ
ไม่ไหวเลย
ได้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 
ดูดิดูดิโอปอดูโอปอดิโอ้โหพี่รับไม่ได้เลยอะดูดิดูมันทำดิ
<coughs>
เอ้ยแต่ผมรับได้ไง
แต่ว่าคนหน้าตาดีอย่างปอนี่น่าจะเจอคนดีๆอย่างพี่นะ
ไม่ใช่ครับไม่
อะไรไอ้ฟุกมึงมีสิทธิ์อะไรจะพูดมาเฮ้ยคนไม่มีสิทธิ์คนมีแฟนแล้วก็แยกไปพี่อ่ะพี่ขออิ่มแล้วว่าพี่แบบขอมีเมียสองคน
เก็บไปเป้า เอาพี่ก็ไม่ผมก็ขอแล้วไงผมก็มีเยอะก็มีได้ด้วย
อ้าวไม่ได้มึงไม่ได้ยังไม่ได้เห็นขอเมย์เลยถ้าเมย์รู้ได้โดนตีนะแต่พี่อ่ะพี่ขออิ่มแล้วเว้ย
รู้แล้วเอ้ยแต่พี่
มึงเห็นไหมโอ้ยเป็นคนตามมา
โอ้รู้แล้ว
มันจะเอากับเราอะเฮ้ยบอกว่า
แบบขอเขาบอกว่าขอมีสามคนเขายังไม่ว่าเลย
เฮ้ยมาได้ปืน
ตายได้เลย เดี๋ยวโอปอเดี๋ยว
ตายสองตายสอง
สวยสวย
ตายสองตายสอง
อัดตัวปะอัดตัวปะครับ
เนี่ยตัวครับอัดหัวล้วนครับ
เป็นบ้าน
คือพี่เห็นโอปออ่ะนานแล้วนะโอปอรู้ป่าวว่าพี่เป็นคนที่บอกให้โอปอเขาแคนเองคือคนอื่นอ่ะ
ไม่ผมเองผมเป็นคนเขาเอง
ไม่ คือคนอื่นอ่ะต้องสอบใช่ป่ะแต่ว่าโอปอพี่บอกว่าเอาเข้าแคนได้เลยอะไรเงี้ยพี่ทีมอนุมัติไม่เชื่อถามถ่ายฟุกดิวันนั้นอ่ะที่พี่พูดอ่ะ
พี่จี ไม่ใช่ครับไม่ผม
ตั้งแต่ พี่เห็นโอปอใน TikTok วันแรกนะพี่รู้เลยว่าแบบโอปอต้องเป็นแฟนคนที่สองพี่แน่นอน
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
ไอะไรฟุกไม่ใช่ได้ไงอ่ะฟังจากน้ำเสียงกูรู้ว่าน้องเขาชอบกลัวฟุก
เฮ้ย ใช่เหรอไม่ใช่
โอปอชอบพี่ป่ะครับ
นะเขาไม่ตอบเขาไม่ตอบ
เอ้ยเขินเขิน <laughs> ไม่เขาเขินไงไม่ใช่ว่าเขาไม่ตอบเขาเขินแต่ฟุกแต่มึงอ่ะมีสิทธิ์อะไรไปจีบเขาวะแฟนก็ไม่ให้มีแฟนสองคนอ่ะ
โอ้โห โอ้ ก็
ลองแฟนตีนะเว้ย
มี สิทธิ์ดีตีอะไรผมบอกเลยว่า
ไม่แต่ว่าถ้าโอปอคบกับพี่โอปอจะมีอนาคตที่ดีนะอนาคตสดใสรอเธออยู่
โอ้ยของผมนี่ก็เอาของผมก็อนาคตพุ่งนะแบบ
อืม
<laughs>
แบบ
แบบพี่บอกเลยแบบพี่ใจละลายแล้วตอนนี้พี่อยากมีเมียคนที่สอง
โอ้ยมันเกินไปผมก็อยากมีเอ้ยอันนี้แฟนผมอ่ะ
อะไรวะแฟนมึงได้ไงวะโอปอดูมันพูดดิโอปอมันใช่ไหมโอปอ
เฮ้ยก็ช่วงนี้ผม
ผมพูดดิโอปอโอ้โหโอปอเงียบเลยอ่ะ
อยู่ เฮ้ยไม่ได้พี่ก็เกิน
โอปอมาเนี่ยนะครับโอปอมาเนี่ยนะครับอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยจะชวนเขาไปไหนอ่ะเอ้ยจะชวนเขาไปไหนอ่ะเฮ้ย
โอปออยู่เฉยๆนะครับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ไม่ต้องให้อะครับไอ้เน่าๆอ่ะ
อะไรเอ้ยมึงออกไป
โห
โอ้โหอะไรวะเฮ้ย
ไป ไป
เออเขาไม่
อ่ะไปอะไรวะไปอะไรวะ
อยากได้แล้วนะ
ไปห่วงพี่ใช่ไหมไป
โอ คือแบบโอปอเขาไม่พูดเลยนะตั้งแต่แบบกูจะจีบเขาอะฟุกแต่เวลามึงจีบเขาอะเขาแบบเขาแบบปฏิเสธอย่างเร็วเลยอันนี้เขายังไม่ปฏิเสธเออ
ใช่เหรอ่ะ โอ้
ยังไม่ปฏิเสธเลยพี่ว่าเขาต้องมีใจให้พี่แน่เลยว่ะ
ไม่ใช่เอามาเขาพี่อาจจะคิดไปเองก็ได้
ไม่มันจะไม่คิดไปเองได้ไง ไม่เชื่อถามว่าโอปอแบบคิดมากกว่าพี่อะไรเงี้ย
คิดไปเอง
พี่เข้าใจป่ะเราอ่ะจะเป็นแบบว่าคุยกันตั้งนานอ่ะท้ายอ่ะได้แค่พี่น้องแค่พี่น้อง
เดี๋ยว
โอ้โหทำไมโอปอพูดแบบนี้วะไม่ได้ดิโอปอพี่พร้อมดูแลนะพี่สายเปย์นะเว้ย
เฮ้ย เขาพูด
ถามอิ่มก็ได้
แต่
ไปเป็นแฟนคนที่สองของพี่นะพี่แบบพี่จะดูแลอย่างดีเลย
เฮ้ยเขาแต่ว่าผมดูแลกว่าดีกว่านะ
ถ้าเป็นแฟนไอ้ฟุกนะไอ้ฟุกมันหลายใจเว้ยมันแบบ
หลายใจอะไร
พี่อ่ะพี่ขอแค่สองคนเลยพี่พอเลยเว้ย
ผมก็
<laughs> มันสองคนอะไรอ่ะแฟนตัวเอง
เออก็ผมบอกให้เรา
ยังดูแลไม่ได้เลย เมย์อยู่ไหนเมย์เห็นทั้งวันเนี่ยเล่นแต่กับโอปอน่ะถามจริง
เอ้ยผมดูแลได้แล้ว อ่า อะไรอะครับ
เมย์อยู่ไหนวะคนที่เมย์อ่ะ
อ้าวทำไมอะอ๋อ รักเขาอะกับผมรัก
เอาแล้วไปเป็นไรวะเนี่ยโดดยิงใหญ่เลยเว้ย
ไอ้ครั้ง
เฮ้ย
มันห่วง
รู้สึกว่าไปนี่เป็นน้องของโอปอใช่ป่ะไป
พี่
ใช่ครับเป็นน้องรัก
อุ้ย
ก็
เลย
อ๋อแสดงว่าไปหึงเลยเนี่ย
น้องน้อง ไม่มันไอไปมันคือน้องน้อง
น้องอะไร
เขยไงแบบไง
อ๋อน้องเขยเอ้ยน้องเขยไหนวะไปเป็นน้องพี่นะ
รู้ไหม ว่าไปมาหาหนูด้วย
ใช่เหรอ
น้องเขยไงก็เป็นน้องพี่ปะล่ะอะไรจะจีบอะไรฟุกมึงให้เขาเลือกดีกว่าว่าเขาจะเลือกใครระหว่างพี่ก
ผมเป็น พี่เขยไอ ผมั
บฟุกอ่ะ
หนูเลือกสไปซ์เพราะสไปซ์มาหาหนูถึงชุมพรเลย
อ้าวพูดแบบนี้พี่ไปดีกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยว
อ่าได้ ได้
อ๋อหยอกหยอก
พรุ่งนี้พี่จะ
จอง
หยอก
จองตั๋วไปเลยพี่จะไปอยู่สัก7
ตั๋วเลย
วันนะจ๊ะเฮ้ยหรือไม่โอปอก็มาอยู่บ้านพี่เลยก็ได้บ้านพี่แบบเตียงว่างเยอะนะคือแบบพี่ซื้อเตียงมา 6 ฟุตเลยเผื่อโอปออนาคตอ่ะคือแบบ
เฮ้ยแต่บ้านเราแต่บ้านเรานั่ง
พี่จะเหลือแบบฝั่งอีกฝั่งหนึ่งให้โอปอนอนเลยครับแล้วก็นอนกัน3คนแซนด์วิชเข้าใจไหม
ก็นิดนึง
เฮ้ยเขาสนใจว่ะเฮ้ยเขาสนใจว่ะไอ้ฟุกมึงดูเขาบอกนิดนึงด้วยนะ
โอ้ย อย่าหาทำอย่าหาทำเนาะ
ตายเปล่า
อาจจะหาทำอะไรก็พี่พูดจริงพี่ซีเรียสแล้วเนี่ยนั่นไงเห็นปะ
ทำไม โอ้เกินไปว่ะแม่
เห็นเอ้า
พี่จะปกป้องพี่อิมเอ้ยพี่จะปกป้องพี่โอปอได้ไงอะอย่างเงี้ย
เบื่อว่ะ
เออ คิดดูดิขนาดพี่อ่ะอยู่ข้างๆโอปอตลอดนะไม่เคยทิ้งโอปอเลยแต่ว่าไอ้
โอ้ยไปมึงฟังไว้นะ
ใช่เลย
ฟุกเนี่ยมันทิ้งโอปอนะ
แม่ง
พวกพี่ฟุกอะไรวะไม่รู้เรื่อง
ดูทำตัวเอา
เฮ้ยใครยิงโอปอครับเดี๋ยวพี่ตายว่ากูโดน
ยิง
เออดู
ดาวพี่ทีมดาวพี่ทีมดาวดาวพี่ทีมดาวพี่ทีมดาวแล้วมันชุบ
ทำตัวแม่ง
จอดเลยจอดเลยจอดเลย
กันพี่จอ
ทำไมจานทีมเป็นคนอย่างนี้วะแม่ง
ตายพี่
รู้ อยู่ตรงต้นไม้
ตายตายดูแลเขาไม่ได้หรอกนะ
ไอพี่ได้พี่ทีมแบบเนี้ยเอ้า
ตายตาย
เฮ้ย
ยิงอะไรอ่ะยิงยังไม่โดนเลยอ่ะดูดิ
มันจะนั่งเลยลุกมันจะกระโดดยิงจะกระโดดยิง
ยิง ยิง ยิงยังไม่โดนเลยอ่ะ
ยิง ยิงไปด้วย
มึงบ่นอะไรวะฮะไอ้ฟุกมึงตายคนแรกเงี้ยป่ะไปดิ
ยิงยังไม่ ยิงยิงยัง ยิงยังไม่โดนเลยจะปกป้องเขาอะไรเนี่ย
ดูดิดูมัน ดูดิโอปอนป่ะดีว่ะโอ้โห
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอ้ยแฟนล่วง
ผมไม่มีไอวอลผมไม่มีไอวอลพี่ใส่ครับ
เอ้ยโอปอโอ้โห
ดูดิดูปล่อยเขาตายอ่ะแม่งกากเอ้ย
โอปอหิวข้าวอ่ะไม่โอปออยู่แล้ว
<laughs> ตายเลย
แม่ง ทีมดูดิเพื่อนดูแลทีมก็
เออ
ดูแลเพื่อนในทีมก็ไม่ได้อะปล่อยให้ตายหมดเลยอ่ะดูดิดูแลแฟนผมก็ได้แฟนผมเดินไปตายเลยนะ
มา มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้
เออ
เขาบอกยัง
โอ้พี่แอบคุยกันมาตั้งสักพักแล้วน้องชาย
เอาแล้วทำไมผมไม่รู้ว่าผมก็มีเฟซพี่โอปอนะ
รู้ได้ไง
อ้าว
กูคุยกันในไลน์ไป
ระวังนะอย่าขึ้นไปนะมันเยอะนะ
ไลน์ผมก็มีใช่ไหมพี่โอปอ
ไม่มีไม่มีมันมีไม่ได้
มี
ไลน์มันล็อกได้แค่อันเดียว
ไม่แล้วพี่เขาก็ล็อกเอาไงแล้วผมจะใช้ไง
อย่าหาเรื่องปั้นไอ้ไป
มาเจ็บหัวมาเจ็บหัวน้องพี่เอาไงดีวะ
ไม่ได้ปัด ผมไม่มีไอวอลพี่เล่นไงเดีย
เลยครับเสียเวลาผมอะครับ
เฮ้ย
มันเจ็บมากมันเจ็บมากเก็บไว้วะเก็บวะ
มันไม่มีอะดิพี่ให้เก็บอะไรอะพี่
ฮะเก็บตัวก็ได้นะ
นี่ เหรอครับคนที่จะบอกเราดูแล
อ๋อทำไมอ่ะทำไมอ่ะก็คนตายคนแรกก็เงียบไปครับแบบนายไม่มีปัญญาดูแลโอปอหรอก
โอปอครับ อ๋อไม่ผม
เห็นป่ะระหว่างอาสไปซ์จะเลือกใครระหว่างคนที่มีฝีมือโหดอย่างพี่กับไอ้ไก่ฟุกอ่ะ
พี่ทีมครับ
โอ้โหแม่
ไก่ บอกไก่มาเจอกันหน่อยไหมครับ
โอปอเลือกใครครับโอปอเลือกใครครับถ้าพี่เอาที่หนึ่งให้โอปอได้นี่โอปอจะมาเป็นแฟนคนที่สองกับพี่ไหม
ด่าไก่ ด่า ด่าด่าไก่มาเจอกันหน่อยไหมครับด่าไก่มาเจอกัน
อ้าวทำไมอ่ะไม่ก็มาดี1-1ได้นะ1-1ได้เสมออ่ะเดี๋ยวยิงให้ล็อกกระตากเลย
อยาก มันก็มาเนี่ยครับ
โอ้
ผม
ย
ในเกมผมไม่ชอบอะครับผม
อะไรชอบชีวิตเอ้ยโอ้โหดูดิมันนักเลงอ่ะมันท้าพี่ต่อยอ่ะ
เฮ้ยอย่า ทะเลาะกัน
เอาเลย
มานี่มานี่น้องชายมานี่ตามพี่มา
ก็มาดิ ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วอะอะไร
แล้วก็มาดิก็มาดิก็มาเลย
อย่าทำพี่ผมนะเดี๋ยวผม
กูที่ไหน สไปดูดิมัน
ไปเป็นบอดี้การ์ดนะ
วันไหน
นักเลงว่ะมันนักเลงว่ะ
วันไหน
มันจะต่อยพี่อย่างเดียวเลยอ่ะ
วันไหนที่บ้านพี่ไฟไหม้ก็คือนั่นแหละผมนะพี่
ผม เป็นยามเฝ้าบ้านนะผมเป็นยามเฝ้าบ้านนะ
เฮ้ยเป็นหมาเฝ้าบ้านเหรอวะ
ก็มาดิก็มาดิ พี่ว่าเราวิ่งแบบเล่นแบบ genius แบบเล่นแบบฉลาดมันไม่อย่าเล่นเหมือนพวกนะมันชอบเดินไปแต่โง่ๆแบบเดียวคนเดียว
อ่า
<laughs> มึงจะจีบเขาอ่ะเขายังไม่สนใจมึงเลยเนี่ยเขาไม่พูดกับมึงด้วย
ผมว่าไม่น่า
รู้ได้ไงอ่ะ
ได้เล่นแรงหรอกครับน่าได้เล่นอย่างอื่น
เนี่ยเขาไม่เอ่ยไม่พูดด้วย
เขาก็พูด เขาก็พูดต่อหน้าพี่ไปงั้นแหละน่ะ
มีตัวมีตัว
ดูเลยครับ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ตัวโดนหนึ่ง ตายตายดูดิโดนยิงหัวตาย
อ๋อกูจะตายโอ้กูจะตายอ่ะ
โอ้โคตรกากเลยครับกากเลยครับ
กูโดนอะไรยิงวะเนี่ยโอแหลกว่ะยิงแหลกอ่ะ
กากเลยครับเนี่ยคอมราคาถูกอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ พี่ฆ่าทั้งสี่ตัวมาด่าพี่กากโดยมาตายคนแรกด้วย
พี่ทีมผมยังไม่เคยบอกอะไรเลยนะว่าพี่ฟุก1-1กับผมไม่เคยชนะสักรอบอะ
เฮ้ยมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอฟุกแบบนี้โอปอไม่น่าเอาเป็นแฟนนะเฮ้ยเราไปไหนดีวะน้องชาย
โอ้
ไปไหนก็ได้พี่ไปในใจพี่โอปอไงพี่ไป
ไปที่ไหน ไปตายเถอะครับ ไปตายเถอะไปตายเถอะครับ
เอ้ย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 โอ้ยสไปจนพี่ไปในใจเหรอ
ไป
ใช่ไปเลยพี่
แสดงว่าแบบเลือกพี่เต็มตัวเลยเนี่ยเอาพี่เป็นพี่
ตายครับ ไปตายเถอะครับ
ใช่
เขยแล้วใช่ไหม
ไม่
ใช่ครับ
ไป
วิ่งมาใน
เอาแล้วครับ
ตายเถอะครับ
ใจหนูก็ได้ใจหนูก็ว่าง
ไปตายเถอะครับ
เฮ้ยฟุก
เห็นไหมเห็นไหมพี่ฟุกพี่ไม่ได้หรอกครับ
กูบอกแล้วมึงน้ำตาตกแล้วเขาเลือกกูละ
โอ้โหจะจีบคนไหนแม่ง
ไอ้แกคนที่เล่นคนแบบกูเห็นเล่นด้วยกันทุกวันนะแต่พอเจอวิธีสุดหล่อเข้าไปก็เป็นไงเขาก็ใจอ่อน
เจอพี่ชายผม
ผมจะจีบคนไหน
เขา
เรียบร้อยเลย
จะ จีบคนไหนแม่งก็แย่ตลอดเลยอะมัน
กูไปแย่งมันตอนไหนวะแต่โอปอนี่พี่ปล่อยมันได้จริงๆอ่ะพี่ชอบน้องเขาอะ
แหม
เอาก็พี่
แบบสเปคเลย
คนแรกคนแรกแม่งก็จีบของผมไปคนที่สองจะเอาอีกเหรอโอ้เกินไปปะวะ
ทีมหล่อไงพี่ฟุก
เอาทำไมอ่ะก็แบ่งกันนะปะล่ะ
โอ้มันแบ่งแล้วนั้นผมขอพิมพ์อิ่มแล้วพี่จะให้ปะล่ะเดี๋ยว
จะให้เล่นยังไงอุบอิ๋วก็เป็นเหมือนแบบเป็นภรรยาพี่โอปอก็เป็นเหมือนอนาคตภรรยาพี่เข้าใจปะ
เออ เออเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก็รู้เดี๋ยวพี่ก็รู้
มันได้เหรอพี่
ปอพี่พอจะผ่านไหมครับฝีมือแบบเนี้ย
เดี๋ยว
โหดกว่าฟุกปะ
ไม่ผ่านนะเล่นยังแอบแอบซุ่มๆอยู่เลยครับ
อ้าวเขาเล่นแบบฉลาดไม่ตายเหมือนมึงอ่ะเดินไปโง่ตายคนเดียว
อะไร
เขาเล่นแบบนักแข่งครับพี่ฟุกครับ
เขาเล่นแบบนักแข่งอ่ะเข้าใจว่าวงไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดอ่ะเข้าใจปะ
ผมขออ้วกได้ไหมครับ เล่นเล่นอย่างนี้ผมขออ้วกได้ไหม
อยู่กับอยู่
ก็บัดดิ
พี่โอปอเลือกเอาละกันอยู่กับพี่ทีมอนาคตไกลนะพี่
ใช่อยู่กับพี่ได้ขับแลมโบกินี่ด้วยนะ
โอ้โหดับมืออะ แลมโบอะไรอะแลมโบของเล่นหรือเปล่า
ใช่ครับ ต้อง ไม่ต้อง
ถ้าอยู่กับพี่นะเดี๋ยวพี่พาไปแบบไปขโมยมัดแตงไอเนียมขับทุกวันเลย
แลมโบ แลมโบของเล่นป่ะครับ ดูนะครับยังยืมของเขาอยู่เลยครับ
ไปไง ยืมอะไรเขาเรียกว่าใช้ด้วยเฉยเข้าใจปะ
แล้ว ไม่เมื่อกี้
ของมันเหลือ
ก็เหมือน
ใช้คำว่าขโมยเลยนะ
ยืม
ผมเห็นว่าพี่ทีมจะนี่ด้วย
เดี๋ยว
ก็เหมือน
พี่ทีมจะซื้อ iPhone
ยืมอะ
ไม่เป็นไรก็พี่เพื่อนเลิฟกันไงขโมยไปใช้มันก็ไม่ว่าหรอก
พี่ทีมจะซื้อ iPhone 12ใช่ไหมครับเห็นว่าจะซื้อให้พี่อิมด้วย
ใช่ใช่ เนี่ยถ้าโอปอคบกับพี่พี่ก็
อ๋อไปยืมตังค์เพื่อนมาซื้อป่ะครับใช่ไหมครับที่บอกว่าที่ได้ข่าวมาก็ไปยืมตังค์เพื่อนมาซื้อป่ะครับ
จะซื้อให้โอปอด้วยครับ มานี่มานี่มานี่อย่าไปไปไอ้ไปพี่ก็ไม่อยากจะโม้นะเงินเดือนพี่แบบ 2-3 ล้านอ่ะ
ใช่ใช่เหรอครับพี่ยังติด
พี่สามารถเลี้ยงโอปอได้เลย
พี่ยัง พี่ยังพี่ยังติดตังค์ผมอยู่ล้านหนึ่งอยู่เลยนะครับพี่ยังไม่ใช้
โอ้ย
พี่ทีมใจเย็นพี่ทีม
แล้วพี่จะดูแลได้ไงอ่ะ
ดาวหนึ่งพี่
เนี่ยที่พี่จะออกรถใหม่นี่ก็พี่ก็ยืมตังค์ผมไม่ใช่เหรอ
ไม่
โอ้ยแล้วจะชุบทำไมล่ะโอ้
นั่นน่ะชุบกันอยู่
โอ้ยกูเจ็บ
ตายตาย ทำไมสแนปเก่งจังครับทำไมสแนปเก่งจัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยด้านหลัง
ระวังระวังระวัง
ตายตายผมว่าตาย
สู้สู้
รอแล้ว
เราจะยังตาย
ล่วงโอ้ทำไม
โอ้ย โอ้ยกูเลิก
ไก่จังอะครับทำไมไก่จังอะครับ
ปิดก่อนปิดก่อน
ไปปิดไอวอลก่อน
ทำไมไก่จังอะครับ
พี่ว่าพี่ชายผมไม่ได้นะเขาเก่งกว่าพี่เยอะเลยพี่ฟุกเขาไม่เดินเกมแบบพี่อะ
ทำไม ทำไม
ดูนะ
ทำไม
โอ้โหพี่เล่นแบบฉลาดปะ
ทำไมไก่ทีมเก่งเนี่ย
เฮ้ยฉลาดมากฉลาดมากครับ
โอปอพี่เก่งไหมครับ
พี่ดิมเดี๋ยวตายวงเดี๋ยวตายวงเขาเก่ง
เห็นไหมดูดิพี่โอปอยังเป็นห่วงเลยอะดูดิทำไมเขาไม่เป็นห่วงพี่ฟุกอะเฮ้ยพี่ทีม
เฮ้ยมันมีคนมาอีกแล้ว
นั่นผมว่าแล้วพี่ตายแน่เลยอะพี่กันทรง แต่ผมว่าพี่ทำได้
ช่วยด้วยช่วยได้ช่วยได้
มันอยู่ไหนวะพี่
มันอยู่ฝั่งนั้นอยู่ฝั่งนั้นเนี่ย
เอาเห็นแล้ว
อืม
ไป
อุ้ย
<clears throat> สวัสดีครับโคตรกากเลยครับเอาปืนยิงเลือดไปยิงเขาทำไมอะครับ
พี่ที โด เอา
ไปแล้ว <laughs> กูทิ้งน้องเลย
อ้าว
อ๋อ
เออทิ้งน้องกันเลย
เฮ้ยไม่ช่วยเองไม่ได้จริงน้องเลิฟมึงดูกูเลยนะ
เอาถ้าได้ที่หนึ่งอะผมให้โอปอลเลยก็ได้เออ
นี่เห็นไหม
ฟุกพูดจริงเหรอ
ระดับวงอ่ะ
ให้เลย
พูดจริงเหรอ
เออ
เออ
เฮ้ย
ก็รู้ว่า
ดี
เราตอนนี้ไม่มีสิทธิ์แล้วอะ
ไม่ไหวว่ะ
ตอนนี้ไม่มีทีมแล้วว่าเราไม่
โอ้ยแย่แม่งดักวงอ่ะโอ้โหแม่งแหลกว่ะไอ้
อะไรละ อ๋อสิครับ
ฟุกมันกวนพี่อ่ะโอปอ
ไม่พี่
ว่าอะไรครับก็ผม
ถ้าพี่ชนะเขาก็ยกหนูให้พี่แล้วอะ
เอ้ยแต่พี่ได้นะฮะตัวแล้วนะพี่ได้โอปอแล้วแหละนะโอปอต้องเป็นแฟนพี่นะครับโอเคไหม
ก็เป็นดีพี่ครบเลย
อ่ะครบเลยเหรอ
เปลี่ยนสีแชทบูม
เฮ้ยอันนี้คบกับพี่แล้วใช่ไหม
ครบเลย
เอ้ยโอ้พี่ดีใจมากเลยอ่ะโอปอโอ้พี่ก็ชอบโอปอแบบโอปอแบบสเปคพี่เลยแต่พี่เดี๋ยวพี่พาไประดับพี่บีมนะ
มาแล้ว มาแล้ว เจอ มาแล้วมาแล้ว มาเมียนะ
พี่ฟุก
ว่า
งั้นผมเอาพี่ก็ได้
เฮ้ยมันจะเล่นเรือกัน จะเรือกันแล้วเฮ้ย
ถ้าพี่อยากได้ผมก็ให้พี่อยากได้ก็เอาไป
โอเคพี่เอาอยู่แล้ว
ก็ไม่ต้องมารู้จักกันอีก
ทำไมวะ
เราก็ไม่ต้อง
แฟน
ฟุก
ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่ต้องมารู้จักกันด้วย
เอง
เออ
คือตอนนี้โอปอเป็นแฟนพี่แล้วอ่ะเองก็ต้องแบบต้องยอมรับอ่ะฟุก
ไอ้ ไอ้ฟุก
ก็ตัดกันไปเลย
ไอ้ฟุกมันทำอะไรก็ผิดอยู่แล้วเออ
ฟุกก็กลับไปหาคนของฟุกไง
ถ้าตัด เรา
ฟุกก็กลับไปหาเมย์แล้วกัน
เออถ้าเธอพูดอย่างนี้เราก็โอเค
โอปอพี่ขอแล้วกัน ทำไมวะทำไมวะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับไอ้ฟุกก็รู้สึกว่ามันจะเศร้ามากเลยนะทุกคนดูมัน แบบนั่งร้องไห้แล้วอะคือคลิปนี้พี่มาแกล้งมันขำๆนะครับแล้วก็ไอ้ฟุกเนี่ยมันชอบเล่นกับโอปอนะครับทุกคนผมได้ข่าวมาว่าแบบมันจะกุ๊กกิ๊กอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยมาทำคลิปแกล้งไอ้ฟุกนะฮะก็คือไอ้ฟุกเนี่ยมันปากแซบอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปแกล้งไอ้ฟุกมานานมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าซีเรียสนะครับพี่ทำเพื่อความบันเทิงนะสำหรับน้องโอปอนะครับผมบอกน้องเขาแล้วว่าผมจะทำคลิปแกล้งไอ้ฟุกนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเราเตรียมกันไว้อะไรเงี้ยนะครับไอ้ฟุกก็เหมือนเดือดจริงด้วยนะครับก็นะครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบายครับ